นี่
เริ่มลงสีแล้วนะคะสำหรับน้องตำลึงเห็นไหมเขาวาดชิลมากนะป้อยเนาะ
ใช่ค่ะแบบว่าโอ้โหแบบเส้นเส้น
อืมชิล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  อันนี้กำลังเป็นอันนี้เป็นการวาดบน
เสื้อครับ
เสื้อยืดนะคะ
เสื้อยืด
อืม
ต้องระบายสีระบายสีจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้องตำลึงเนี่ยการที่ จะมาเป็น ศิลปินเรียกว่าศิลปินตัวน้อยเหมือนกันเนาะเป็นศิลปินเออแต่เยาว์วัยเนี่ยก็ต้องมีแรงผลักดันมีเอ่ออาศัยแรงบันดาลใจจากคนที่บ้านด้วย
ค่ะใช่เลย ค่ะ อืม
เนาะซึ่งคุณพ่อเป็น เป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เกิดมาเนี่ยก็เห็นคุณพ่อวาดรูปอยู่แล้วด้วยมา
ใช่ฮะ
คุณพ่อเป็นศิลปินเนาะ
ครับ
อืม
แล้วคุณพ่อจับให้เราแบบจับมือให้เราวาดสอนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ตอนเด็กๆครับผม
อืมตอนเด็กๆก็สอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตอนเด็กๆเลยเนาะ เห็นไหมนี่ไงเราก็มีแรงบันดาลใจแรงจูงใจจากที่บ้านก็คือคุณพ่อนั่นเอง เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
เนาะ
ของน้องตำลึง
แล้วเป็นการฝึกสมาธิอะไรอย่างงี้ด้วยนะแบบว่าทำให้เรานิ่งใจสงบนิ่ง
นี่ดูสิเขาก็มีแบบเออระบายระบายเป็นแบบเหมือนเหมือน airbrush ไหมที่เขาภาษาฝ่รั่งเขาก็เป็นแบบพ่นๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช ค่ะ และอย่างนี้นี่คือแบบว่าเราต้องเอาไปรีดเอาไปอะไรก่อนไหมหรือว่า
ก็
ได้เลยร้อยแห้ง
พอ ร้อยแห้งเสร็จก็ซักแล้วก็มารีด
อื
ครับ
ม
แล้วรีดบนสีได้โดนบนรูปได้ไหมคะ
ก็ถ้ารีดด้านหลังได้จะดีกว่าเพราะว่าสีมันจะเข้าไปติด
อ๋
ฮะ
หมาย
อ
เข้าไปติดได้ดีครับด้านรีดครับ
ถึงว่ากลับด้านนะคะ
เออ
ผม
อ๋อค่ะ
นะคราวนี้เนี่ยเราเห็นน้องเขาวาดขนาดนี้แล้วเนี่ยเราควรจะเชิญผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมาพูดคุยกันบ้างนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อระบินนะคะสองเมืองธนรัตน์ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะนี่โอ้โห คุณพ่อนี่เป็นแนวศิลปินจริงๆด้วย
ศิลปินคุณพ่อเชิญเลยคุณพ่อวาดรูปเก่งแล้วจริงๆทราบมาว่าคุณพ่อก็ยังเคยเอ่อเขียนเพลง
ครับ เอ่อ
ออกเทป
ผมอยู่แกรมมี่อยู่สามปีอะครับ
อ๋อ แกรมมี่
อ๋อเห็นมาศิลปิน
อ่าฮะ
อืมคือแต่ง
นั่นเอง
อือฮึ
เพลงเหรอคะ
ทั้งแต่งเพลงแล้วก็ produce เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยโปรดิวเซอร์ผลงานของตัวเองนะ
อ๋อค่ะ ศิลปินใครบ้างคะพอจะพูดได้ไหมเอ่ย
เอ่อตอนนั้นผมทำของผมเอง
อ๋อ
ตอนที่อยู่แกรมมี่นะฮะ
ค่ะเป็นแบบ
หลังจากที่ออกจากแกรมมี่แล้วถึงมาเป็นวิทยากรต่าง
อ๋อ
อืมโอ้โห
ๆสอนดนตรีกับเขียนภาพ
แล้วก็วันนี้เรามีคลิปผลงานของคุณพ่อมาด้วย
อ้าวเหรออ้าวตาย
มีด้วยค่ะ
ครับ
ตายตายโอเค
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันนะคะระหว่างที่น้องตำลึงกำลังวาดรูปอยู่ไปดูค่ะ
ค่ะ
คิดถึงเมืองใต้ ไหว้วอนบอกกล่าว คิดถึงพ่อเท้าคิดถึงแม่เท้าอยู่บ้านนี่มา ฝนตกบ่อยๆคิดถึงคนคอยจดห น้ำตาไหล ที่รักสุดขั้วหัวใจ พ่อแม่คอยฉันกลับมา
อ๋อ คุณพ่อเป็นศิลปินตัวจริง
เป็นครอบครัวศิลปินนั่นเองเห็นไหม
อืมแล้วเมื่อกี้ที่เห็นเด็กวิ่งวิ่งอยู่ก็คือน้องตำลึง
ไม่ใช่ครับผม
นั่งวิ่งอยู่บนชายหาด่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช ไม่ใช่โอ้โหน่ารัก
นะคะเมื่อกี้เพลงชื่อว่าอะไรนะคะ
เพลงคิดถึงเมืองใต้ครับ
คิดถึงเมืองใต้เป็นเพลงเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับสองสามปีที่แล้ว
โอ้โห ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้คุณพ่อทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เป็นศิลปินอิสระแล้วครับแล้วก็พาน้องตำลึงนี่แหละไปวาดรูป
โอ
อ่า
อืม
้
คือหมายถึงว่านอกจากว่าสอนที่บ้านแล้วเนี่ย พาไปวาดรูปจริงๆที่ตลาดเลยวาดให้คนนั่งดูที่ตลาดเลย
ก็คือแบบว่าใครจะซื้อผลงานก็ซื้อนะตรง
อ๋อ
อ่าที่ตรงนั้นเลยครับ
นั้น โอ้โหเขาเรียกได้ว่าเนาะคุณพ่อก็เนาะแบบจับลูก
อืม
นี่ไง
เนาะ
อ่าฮะ
เห็นไหม
ให้แบบใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ด้วย
ผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆเลย
อืมอย่างตลาดรัชดาตลาดหน้า
ยอด รัชดาไนท์เหรอคะหรือว่า
รัชดาไนท์นั่นแหละครับ
อ๋อ
อืม
เคยไปเดินค่ะแต่ว่า
ผม ผมก็ไปนั่งวาดรูปภาพเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
เขียนด้วยเครยองสามสิบนาทีอย่างเงี้ยสิบนาทีนั่งวาดแล้วก็ให้น้องตึงน้องกำลังวาดภาพไปด้วย
อืม
ค่ะอ๋อ
คืออย่างหนึ่งเท่าที่ผมไปเป็นวิทยากรสอนเด็กทุกวันนี้ก็คือหมายถึงว่าเด็กรุ่นใหม่ในส่วนมากแล้วเขาจะเชื่อสื่อ เชื่อสื่อมากกว่าเชื่อครูอาจารย์
ค่ะ
อ๋อคือแบบมองจาก
อืมอืม
อ่าฉะนั้นเมื่อผมไปเป็นวิทยากรผมถึงได้เห็นว่าฉะนั้น ผมเลยกำหนดบอกว่าถ้าผมสอนคนนั้นเอออยู่วาดให้เก่งกว่าอาจารย์ดูสิ
ค่ะ
เออถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าสื่อนั้นเก่ง นั้น สิบห้านาทีคุณนั่งผมวาดแต่คุณไม่ถึง
เออ
อืม
แล้วเวลาเล่นดนตรีก็เหมือนกัน
ค่ะ
ไหนลองโซโล่กีตาร์ซิ
ค่ะ
โซโล่ได้เท่านี้ใช่ไหมอาจารย์โซโล่ได้เร็วกว่าก็แล้วกัน
อ
อื
ื
มอืมอืมอืม
มค่ะเนาะแต่เด็กสมัยนี้ชอบไอ้อะชอบดูในยูทูบ
อ่ามันเป็นอย่างนั้น
อะไรอย่างนี้เห็นเขาเก่ง
อืม
เป็นแบบโฆษณาชวนเชื่อไปแล้วไงเอะอะอะไร
เห็น ใช่ค่ะ
ใช่
ก็เชื่อเชื่อเชื่อหมด
อืมคุณเนาะ
ฉะนั้นเวลาสอนน้องตำลึงก็เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
คือหมายถึงว่าการที่จะให้ลูก เชื่อในสิ่งที่พ่อสอนเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อต้องเป็นตัวอย่างที่ดีก่อน
อ่ะอันนี้เป็นหลักการที่
อืมเนาะ
ใช่
เนาะ
ยิ่งเป็นลูกผู้ชายด้วยเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะฮะถ้าเกิดว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องตำลึงโตมาเนี่ยก็เห็นผมวาดภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมวาดภาพอยู่แล้วแล้วก็
เขาก็เห็นมาตลอดฝังใจ
อ่าก็ต้องก็จะบอกเสมอว่าเออชีวิตของการเป็นศิลปินเนี่ย พูดกับลูกเสมอว่ามันไม่ได้เลิศหรู
อืม
เหมือนอย่างที่คุณเห็นในจอนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
อืม
ศิลปินคือคนของประชาชน แต่เราบอกกับประชาชนมากไม่ได้
ค่ะ
ต้องให้ประชาชนเห็นเราก่อน
อื
อืม
ว่าเราทำอะไรอยู่
ม
ค่ะ
ให้เขาเชื่อในผลงานเ
ยอด
ค่ะ
พราะว่าศิลปินไม่ใช่นักการเมือง
ที่จะไปโฆษณาชวนเชื่อเออใช่ใช่ใช่
ที่จะไปโฆษณาชวนเชื่อได้ ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ว่าขายฝันได้แต่ศิลปินขายฝันเหมือนกันแต่ฝันที่จับต้องได้
ค่ะ อืม
อย่างที่น้องนึงเห็นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สิ่งที่จับต้องได้
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าผมเขียนบนเฟรมขายรูปหนึ่งราคา สามสี่หมื่นบาทใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
บอกน้องตำลึงเสมอว่านี่ไม่ใช่การเพ้นเสื้อ แต่มันเป็นงานจิตรกรรมลงบนเสื้อ
อืม
เขาเรียกว่าจิตรกรรมคือภาพที่สร้างสรรค์ลงบนเสื้อไม่ว่าจะเป็นภาพดอกมะลิเขียนในวันแม่วันที่ภาพนี้
ค่ะ
ค่ะ
เขียนวันที่สิบสองนะครับ
อ๋อ
น่ารัก
โอ
อืม
มากเลยส้วย
ยตายตาย
แล้วก็อย่างภาพนี่อย่างนี้น้องตำลึงเขียนเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างมังกรกับดอกบัวเนี่ย
อันนั้นสวยมาก
คือว่าทำไมมังกรตัวนี้ต้องไปพันดอกบัว
ค่ะ
ค่ะ
เวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยผมก็ต้องบอกน้องตำลึงว่าเฮ้ยช่วยอธิบายให้ลูกค้าฟังด้วย
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เขาได้ไปนี่คือจิตรกรรมนะไม่ใช่เพ้นลูกการ์ตูนตัวเล็กตัวน้อยลงบนเสื้อ
อื
อื
ม
ม
ใช่ไหมฮะ
มันไม่ใช่แค่เออเป็นภาพวาดเฉยๆ
อ่ามันไม่ใช่ว่าภาพวาดเฉยๆ
มันคืองานศิลปะ
มันคือศิลปะที่อยู่บนเสื้อมีความหมาย
มีความหมาย คือแบบถ้าเกิดใครซื้อไปก็ได้รู้ความหมายแล้วมันก็จะรู้สึกดี
อืม
อ่าแต่ดูดูดีๆแล้วมันเป็นงานแอบสแต็กที่เขียนแบบไทยๆลงบนเสื้อ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อื
เขาบอกว่า
ม
นะ
เอ่อคุณพ่อเนี่ยบอกว่าสามารถวาดรูปคนไม่มีผมให้มีผมได้
อืม
<laughs> มี เอส เอ็ม เอส มาว่าคุณพ่อจะกรุณาเออทำบุญในชีวิตสักครั้งหนึ่ง
เออ
วาด
ให้พี่เปิ้ลมีผมได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
เออ
ได้
อันนี้ก็มุกคุณพ่อมุกเขาก็โดน
อะไรอย่างนี้
พี่เปิ้ลนี่โดนแซวตลอด
โดนตลอด
อ่าครับ
คราวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าคุณพ่อเองก็มีการเออสอน
ครับ
สอนวาดรูปด้วย
ครับผมสอนฟรีครับ
นั่นไง
สอนฟรีวาดรูป
อ่าฮะ สอนฟรีครับอืมครับ
แล้วก็สอนอะไรอีกไหมคะ
อ่าสอนแต่งเพลงสอนพวกซอฟต์แวร์